เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่สิบบาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้วและถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึงสามเท่าใช้ดีกว่าสบายกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุดสนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด บู ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ดแล้วรอช้าอะไรโหลดเลยตอนนี้อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ Ghost นะครับผมอย่างแรกที่เราต้องมีนั่นก็คือในส่วนของ Ghost Object เจ้า Ghost Object ตัวนี้เราจะได้จากการขุดเหมืองหรือไปทำในส่วนของภารกิจใหม่นะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามา ซึ่งที่วาร์ปอะผมยังไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหนนะแต่ให้เราเอ่อบินไปทางนี้ครับมันจะมีเกาะของ Ghost เกิดขึ้นมา ตรงนี้อ่าวาร์ปไปเลยครับอยู่ใกล้ๆกับเอ่อเกาะเกาะเริ่มต้นน่ะหน้าตาของเกาะมันจะ เป็นแบบนี้นะครับผมเมื่อเรามาถึงในส่วนของเกาะแล้วนะทุกคนเอ้ย นึกว่า Ghost ให้เราเข้าไปตรงนี้อ่าเมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับผมมันจะ ต้องมารับ quest ตรงนี้ครับ ฮึบ อ่ะเมื่อเราได้ quest มาแล้วนะทุกคนเจ้า quest ตัวนี้มันจะให้เราไป defeat ในส่วนของตัวตนเราอีกหนึ่งตัวตนซึ่งมันจะได้ในส่วนของ Cursed Object แล้วก็เจ้า Water Seek อะไรตัวเนี้ยซึ่งมันจะเอาไว้ทำในส่วนของ Mask Rider Ghost นะครับผมเอาไว้เริ่มต้นในส่วนของ quest นะทุกคนส่วนวิธีการตีนะครับให้เราคลิกตรงที่เอ่อเงาแบบนี้นะ อ่ะอันนี้ไม่เกิดนี่มันจะมีตัวตนของเรามาอีกหนึ่งตัวตนให้เราตีตัวนี้ครับ ให้ครบทั้งหมดสามตัวนะทุกคน มันก็จะขึ้นเอ่อหนึ่งทับสามนะครับเสกตีไปเรื่อยๆอ่าเมื่อเราทำ quest เสร็จแล้วนะครับผมให้เรามาส่ง quest นะทุกคนจะได้เอ่อ Cursed Object แล้วก็ water เมื่อได้มาแล้วกลับไปที่โลกปกติครับแล้วก็วาร์ปไปในส่วนของ Hibiki World นะทุกคนมาถึง Hibiki World จะมี เอ็น พี ซี ของการทำ Ghost อยู่ตรงนี้นะครับโอเคให้เรากดคุยตรงนี้ครับเอ่อกด Ghost I got Godly Relic ตรงนี้ปะ อ่า นี่นี่นี่มันจะให้เราไปสะสมในส่วนของ Godly Relic นะครับผมสำหรับการสะสมนะทุกคน Godly Relic เนี่ยสามารถ craft ได้กับ เอ็น พี ซี ตรงนี้เลย โดยมันจะไม่การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะผสมกับไอเทมอื่นๆด้วยให้เรากดชิ้นแรกครับ แล้วก็กด confirm นี่มันจะได้ในส่วนของ Godly Relic ครับ แล้วก็จะได้ในส่วนของ Orb มาด้วย สุ่ม drop นะทุกคน ก็ craft ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ สิบหก อันมีเอ่อ Soul Fragment ด้วยนะครับ เอ่อผมน่าจะมีเยอะอยู่นะสำหรับเอ่อ Cursed Object เนี่ยมีอยู่ ยี่สิบแปด อัน craft ได้ ยี่สิบแปด ครั้งครับ โอเค craft ไปเรื่อยๆเลย กด craft อ่า Godly Relic ครบแล้ว สิบหก อัน เอ่อ อ่า อ่า เราต้องช่องไหนนะ Ghost นะครับผมแล้วก็ฮับ แล้วเราก็กดคุยอีกรอบฮับ โอเค มันจะให้เราไปทำอะไร เอ่อ give Gamma Icon to เอ่อ edit ใครคือ edit ต้องวาร์ปไปที่ Rider Center ครับ ใกล้ๆเลย แล้วก็บินไปตรงนู้น อ่า นี่นี่ทุกคนอยู่ใกล้ๆมาก edit โอเค เราเอา Eye of Agamotto ให้กับมันครับ โอเค แล้วก็อ่า เรา เรา เราต้องกลับไปคุยกับมันอีกรอบไหม โอเค ต้องกลับไปคุยอีกหนึ่งรอบครับ ว่าไปที่ฮิบิกิเหมือนเดิม มับเข้าให้ แล้วก็อ่า next โอเค ฮะ next I got nothing anymore however go back to edit เอ้า <laughs> ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งต้องกลับไปคุยกับตัวเดิม ก็คือให้กูบินไปบินมาเพื่อ ที่วาร์ปก็ไม่ค่อยมี ก็มีแหละ แต่จะให้บินไปบินมาทำไม โอเค กดคุยอีกหนึ่งรอบครับ ready มับเข้าให้ เอ่อ quest ต่อไปครับ defeat ในส่วนของ Hunted Spirit สามตัวเราจะได้สร้อยมา สอง อันนะครับผม Hunted Spirit ก็ตรงเดิมเลยครับที่เราไปเอ่อหาในส่วนของ Cursed Spirit หรือว่า Water มันมันมันอ่านว่าอะไรวะทุกคน Water Suck นั่นแหละ Water Sec ก็คือตรงนี้เลยครับ defeat ตัวเดิมเลย สามตัวเท่านั้น ฮึบ แล้วก็เช็ค quest หนึ่งทับสามโอเค สามตัวครับ โอเค ครบ quest เป็นที่เรียบร้อย อ่ะ แวะส่ง quest ตัวนี้ก่อน อุตส่าห์รับมา drop ของดีอยู่นะเนี่ย quest นี้ แล้วก็ warp ไปที่ Rider Center กดบินลาดิน บินลาเดอร์ บินลาดิน บินลาดิน บินลาเดอร์ บินลาดิน แล้วก็กดคุย Lady มับเข้าให้ เอ่อ ได้ Father Necklace แล้วก็ เอ่อ ดามาชิ แล้วเราก็ อ่า กดไอ้ตรงกลางนะครับผม เราจะได้ในส่วนของ เอ่อ ไอ้เจ้าตัวนี้มาเลยนะทุกคน Masked Rider Ghost ครับ ทำค่อนข้างที่จะง่าย ง่ายพอสมควรนะ สำหรับ Kamen Rider Ghost ของเราก็คือ เอ่อ ไปตีมอนอยู่ที่เกาะเดียวอะ จบเลยนะครับผม ตีมอนแค่เกาะนั้นเกาะเดียว แต่ทำหลายรอบหน่อยนะ แปลงร่าง Kamen Rider เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีท่าแปลงร่างยาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะปิดในส่วนของช็อตเฮนชินออกครับ โอ้ย
変身。海岸俺覚悟。命燃やすぜ。
เฮ้ย รูปร่างหน้าตาโคตรน่าเกลียด แล้วก็ดูเข็มขัดดิทุกคน เข็มขัดใครแม่งเป็นคนออกแบบว่าเข็มขัดแม่งโคตรใหญ่เลย ไม่เท่เลยครับ นี่คือคาเมนไรเดอร์ที่ bad design มากเลย แล้วก็มีในส่วนของการเก็บเกรดด้วยนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เออเราจะเปลี่ยนท่ายังไง โอ้ย นี่ก็คือท่าพักนั่นเหรอ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไมเตอร์ซอโอ้โห มอเตอร์ไซค์ม้านิลมังกร อ่า เราเปลี่ยนไอ้นี่ยังไง เปลี่ยน โอเด็ก ขอไปหาในส่วนของเกียร์ดีกว่า แล้วเราค่อยไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันดีกว่าไหม อ๋อ นี่ไงทุกคนวิธีการทำ title ต้องมาคุยครับ training title เอ่อ เราต้องมีในส่วนของ Curse Object สิบสอง อัน แล้วก็ Curse Godly สิบสอง อัน โอ้ ก็กลับไปคุยกับมอนตัวเดิมเลย โอ้โห วน เราต้องกลับมาทำ quest ซ้ำอีกแล้วนะครับผมถ้าจะปลดล็อกในส่วนของ title อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดล็อกก่อนสักครู่หนึ่งครับ ก็คือฟาร์มแค่ สิบ นาทีใช่ไหม เราได้ในส่วนของ Godly มาแล้ว สิบหก อันนะครับ แล้วก็ Curse Object มีอยู่ สี่สิบ เอ้ย Lawyer Document อ่ะ เราสามารถที่จะทำในส่วนของเกียร์ได้แล้วครับ ให้เรา warp ไปที่ Rider Center แล้วก็บิลลาดิน บิลลาเดอร์ บิลลาดิน ไปหา เอ็น พี ซี ที่เราทำ Ghost นั่นแหละ มับเข้าให้ แล้วก็กดคุยตรงนี้ Training ครับ แล้วก็ Title กด Confirm มับเข้าให้ อ้าว Title เทนคุอะไรสักอย่าง อ่านไม่ทัน เอ่อ เทนคุ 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 นี่ เทนคุโนฮีโร่ แล้วเราจะดูได้ไงวะ ว่า title มันบวกอะไรบ้าง ดูตรงนี้เหรอ เอ่อ เทนคุโนฮีโร่ใช่ไหม เทนคุโนฮีโร่จะบวก Strength ยี่สิบห้า AGI หนึ่ง Dex หนึ่ง Stamina เจ็ดร้อย Title passive ใส่กับแท้งหรือว่า melee rider ถ้า stamina ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะทำ damage melee คูณ สอง แล้วก็ steal stamina from the target อ๋อ stamina ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำ damage คูณ สองโบนัสมั้ง แล้วก็ขโมยในส่วนของ stamina ด้วยนะครับ ดีไหม เดี๋ยวเราลองไปใช้กับ Mask Rider Ghost ดูดีกว่าปะ ในส่วนของเกียร์ของ Ghost นะครับทุกคนเราได้มาจากการทำ Ghost นั่นแหละ ไอ้จำในส่วนของเจ้าตัวนี้ได้ไหม ไอ้ที่เป็นสร้อยคอประคำเนี่ย ดามาชินะครับ มันจะเป็นในส่วนของโทเทมนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ส่วนหัวครับ มันจะชื่อว่าเอ่ออะไรวะ ลืม นี่ Father Necklace นะครับผมไปตีบวกสิบ เอ้ย ไปตีบวกสี่เป็นที่เรียบร้อย ไม่ตีบวกสิบหรอกเปลือง โอ้โห คือแบบหลังจากที่ผมตีบวกสิบในส่วนของคิบะทำให้รู้ว่าไอ้เหี้ยเกียร์ส่วนหัวของ Mask Rider ที่แม่งเข้ามาเนี่ย แม่งไม่ได้เก่งทุกตัว มันเก่งเฉพาะของเกียร์อีเวนต์นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage ของ Kamen Rider Ghost กันครับ
変身海岸俺 Let's go! 覚悟 Go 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 ゴースト命燃やすぜ。
อืม Act Art Smart Dog ถ้าเราไม่ได้ใส่ในส่วนของเกียร์ Necklace หรือว่าไอ้เจ้าตัวนี้มั้ง ไอ้โทเทมเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอันไหนนะครับ เราจะไม่สามารถที่จะเก็บในส่วนของเกจได้นะทุกคน ถ้าเกจเต็มเนี่ย มันจะเพิ่มในส่วนของ Stat Damage Overall ให้กับเรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตีให้ดู นี่ทุกคน Starburst Stream เอ้ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ดาบ Starburst Stream เหรอ เดี๋ยวเราเปลี่ยน skill ก่อนตัว C โอ้ย นี่ไง Starburst Stream กดตัว C อีกรอบนึง เป็นปืน เอ้ย เดี๋ยว การโจมตีของมันจะมีทั้งหมดอยู่สาม สาม สามท่าหรือเปล่า ท่าแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนของดาบใหญ่นะทุกคน ท่าที่สองครับ จะเป็นดาบคู่ ดาบคิริโตะ แล้วก็ท่าที่สาม จะเป็นในส่วนของปืน เอ้ย โอ้ย โกดนี่การโจมตีค่อนข้างที่จะหลากหลาย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการโจมตีตัว E กันครับ ตัว E damage จะอยู่ที่ หนึ่งพัน damage โอ้โห ใส่เกียร์แล้ว <laughs> นี่ขนาดมีเข็มขัดของไลอานะเนี่ย damage น้อยมากครับ หนึ่งพัน damage นะทุกคน โอ้โห ตัว R ครับ สองร้อย ถามจริง สองร้อย damage นี่นะ เลเวล เจ็ดสิบเก้า ก็ฟาร์มเลเวลค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ แล้วก็ใส่ในส่วนของ title ของ Ghost ด้วย damage สองร้อย นะครับผม ตัว V สี่พัน โอ้โห damage มันจะไปตีใครตายเนี่ย damage สี่พัน damage แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคน เมื่อเราใส่ในส่วนของเกียร์นะครับ แล้วเรากดคลิกขวาเนี่ย มันจะมีในส่วนของท่าพิเศษด้วย อ๋อ ไอ้ท่าพิเศษเนี่ย เราต้องเก็บเกรดให้เต็มก่อน ถึงจะสามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตีไปเรื่อยๆก่อน ให้เกรดมันเต็มนะ นี่ทุกคน เวลาเกรดเต็มนะครับ มันจะมีในส่วนของ aura effect อย่างนี้ใช่ไหม แล้วให้เรากด Hard Attack ครับ เอ่อ Heavy Attack นั่นแหละ กดไปแล้วก็กดตัว V ครับ โคตรไม่สวย เป็นฮีโร่ที่ bad design ไม่สวย และก็ไม่เก่งสักนิดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของ skill ตัว C เปลี่ยน อืม เป็นดาบคิริโตะนะครับ ดาบคู่ นี่ทุกคน ดาบคิริโตะ โอ้ย Starburst Stream อืม น่าจะแรงกว่าการใช้ skill แหละ ตัว E ครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย damage นะครับ Starburst Stream ของเรา คิริโตะมีอยู่จริงทุกคน มันไรเดอร์คิริโตะ ตัว R สองร้อย damage ครับผม แล้วก็ตัว V ครับ เหมือนกันเป๊ะเลยอะ คือมันน่าจะเปลี่ยนแค่ skill ตัว E นี่แหละ แล้วก็ Heavy Attack ตัว E ดูไหม skill มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้ย Heavy Attack ของ Starburst Stream เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผม แล้วก็จะเปลี่ยนในส่วนของ Melee เป็นแรงอ่า เปลี่ยนจากดาบเป็นปืน ตัว E ครับ อ้าว ตัว E กดไม่ติดทุกคน มันบอกว่า no learning คือเราต้องเก็บเกียรติให้เต็มก่อนเหรอ ถึงจะสามารถที่จะใช้ได้ no learning อ่ะ ไม่ใช่นิ่งหรอก หวานมั่ว เกรดเต็มก็ไม่มีอะไรขึ้น หรือเลเวลของเราที่ทำได้เนี่ย มันไม่ได้เลเวลอยู่ที่ แปดสิบ วะ อาจจะเลเวลไม่ แปดสิบ ก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองไปส่ง quest ดูครับ เลเวล แปดสิบ ทึบ เลเวล แปดสิบ ก็ไม่มี learn อยู่เหมือนกัน อ้าว แสดงว่ามันไม่มีในส่วนของ เอ่อ skill การยิงปืนครับทุกคน ใช่ ไม่มีในส่วนของ skill การยิงปืนก็แค่ยิงธรรมดาเฉยๆ damage ก็น้อย น้อยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปเปลี่ยนในส่วนของการใช้เซตอื่นนะครับ เซตที่น่าจะเป็น meta นะตอนนี้แหละทุกคน Title Fatal Error ครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเกียร์โคนอสอันนี้น่าจะใส่ได้แค่โคนอสเดียวเป็นเป็นในส่วนของเกียร์ไลอาร์ละกัน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ damage ประมาณหมื่นหมื่นหกสามหมื่นนะครับ ถ้าใส่ในส่วนของเกียร์เซตนี้นะทุกคน damage จะอยู่ที่สามหมื่นโอ้มันมันมันที่มันสามหมื่นเนี่ย มันได้เพราะว่าโทเทมด้วย เป็นตัวที่ bad design แล้วก็ไม่โหดเลยสักนิดแต่ทำง่ายมากๆ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็สามารถที่จะทำได้เลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องไปตีกับบงกับบอสอะไรเลย ก็แค่ไปตีกับมอนนิดหนึ่งทำ quest รับมาทำ quest รับมาแค่นั้นเอง คลิปนี้ก็น่าประมาณนี้แหละทุกคน เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้ ขอบคุณที่มาดูครับ เจอกันครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในส่วนของโคนอสเหมือนเดิมดีกว่าวะเกียร์ที่ค่อนข้างที่จะดีเซต meta เลยแหละตอนเนี้ย เจอกันครับ บ๊ายบาย